สวัสดีครับสวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่านเด้อนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับบรรยากาศน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม หันมาดูทางนี้เนาะพี่น้องทางครับ บ้านตะคบนะครับผมบ้านตะคบ ลงมาจากบ้านใหม่เกษมนะครับผมอำเภอโนนสูงนะครับผมแถวตลาดแคนะครับ นี่นะครับแถวนี่ เออล้นเต็มท้องทุ่งนะครับผมแล้วก็เข้า หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กระทบหลายหมู่บ้านเลย นะครับผมก็ ในกลุ่มจิตอาสาใครอยาก ช่วยก็เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่ ทางหมู่บ้านออกไปไม่ได้นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆหมู่บ้านออกไปไม่ได้นะครับผม น้ำขึ้นสูงเลยครับตอนนี้ เมื่อเช้าก็ให้ดูบรรยากาศกับบ้านรถชัยแล้วนะครับผมตอนนี้มาดูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมนี่ นะครับผมตอนนี้ก็ เลยหัวเข่าแล้วนะครับผม น้ำกำลังมวลน้ำกำลังไหลมาอีกเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากเตือน พี่น้อง ชาวตลาดแคด้วยนะครับผม ตอนนี้ขึ้นสูงเรื่อยๆแล้วครับผม เมื่อเช้าก็เก็บของขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ออกมาดู กับหมู่พวกนะครับตอนนี้น้ำเลยหัวเข่านะครับผม จะถึงงามขาแล้วว่างั้น <laughs> นี่นี่ครับ พี่แกก็ ลากเรือมานะครับผม ลากเรือเพื่อออกไปซื้อของนะครับ มา ประทังชีวิตนะครับผม นี่ก็จะเข้าบ้านนะครับนี่ น้ำลึกมากว่างั้นน้ำลึกมากนะครับผมตอนนี้หมู่บ้านอาจจะ พี่น้องเราก็ออกจากบ้านไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะคนไหนก็มีเรือก็เชิงจะสะดวกจักหน่อยว่างั้นก็ได้มาม่านะครับ มาม่าปลากระป๋อง นะครับไปไปเพื่อยังชีพชีวิตนะครับผมฝาก ไปถึงกลุ่มข่าวเมืองโคราชนะครับผม อ่าเดี๋ยวยังไงจะ ให้ชมบรรยากาศ อ่าอีกทางหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็เชิงแดดกระแรงน้ำกระแรงนะครับผม น้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจากเมื่อเช้า หน้าบ้านเราใช้ไม่มีน้ำเลยนะครับตอนนี้น้ำเออ น้ำเออล้นนะครับผมแล้วก็ เอ่อจะว่ายังไงล่ะ เก็บของเก็บของขึ้นแทบจะไม่ทันนะครับ หลังจากไลฟ์สดเมื่อเช้าไม่ไม่ถึงห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ หันมาอีกทีอ้าวน้ำขึ้นถึงอันนี้แล้วเลยโทรลางานนะครับผมก็ โทรลางานก็ เก็บของยังไม่ถึง อันนี้เลยน้ำขึ้นคักขนาดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่ที่ แถวตลาดแคนะครับตลาดแคโนนสูงแล้วก็ พี่น้องบ้านตะขบนะครับผม ที่ ได้รับผลกระทบนะครับจาก อ่าน้ำน้ำหลากไม่ใช่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากนู่นครับเป็นไหมครับเกือบถึง อ่าอยู่ระดับเกือบเอวแล้วครับพี่สาวแก อ่าเข็นเรือไปเมื่อกี้นะครับผม นู่นนะครับผมอยู่ ตึกลงไประดับเอวแล้วเกือบถึงเอวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝาก อ่าฝากเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องบ้านเองนะครับผม ตอนนี้ก็บอกข่าวกันมาเป็นระยะระยะนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปชมอีกทางหมู่บ้านหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันเนาะขอบคุณครับ